สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณพ่อน้องโมนาเนี่ยมาสอนหนูเกลี่ยสีนะคะ ซึ่งหนูจะบันทึกไว้สอนน้องๆนะคะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก็คือขั้นแรกนะคะ นี่ต้องมีพู่กันแล้วก็จุ่มสีไว้แล้วนะคะ เราก็มาทำลงตรงที่รอยย่นของน้องแมวสฟิงค์ได้เลยนะคะ ถ้าเราทำด้านบนก็ต้องเกลี่ยขึ้นไปด้านบนนะคะ ถ้าเราทำด้านล่างเนี่ยเราก็จะเกลี่ยเกลี่ยลงไปนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเรานั้นก็คือจุ่มน้ำค่ะ จึ๊บ นิดนึงก็พอนะคะ แล้วก็เช็ด จากนั้นเราก็มาเกลี่ยให้มันบางนะคะ แต่น้องๆไม่สามารถใส่น้ำเยอะเกินไปนะคะ ไม่งั้นสีมันก็จะบางเกินไปก็ อาจจะสีอาจจะหลุดลอกออกจากกระดาษแล้วเด็กๆก็ต้องมาระบายใหม่นะคะ มันก็คือจะใส่น้ำแบบประมาณพอประมาณนะคะ ให้มันดูเป็นมิติสมจริงขึ้นนะคะ อันนี้น้องโมนาก็ทำไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะคือเคล็ดลับการเกลี่ยสีให้น้องๆนะคะ เกลี่ยสีโดยใช้สีโปสเตอร์เป็นนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปวาดต่อนะคะ สวัสดีค่ะ